ส่งออกมันง่ายนะ ถ้าเกิดสินค้าคุณอ่ะมันไปโผล่ทุกช่องทางที่ลูกค้าต่างประเทศเขาค้นหาอยู่ แน่นอนค่ะ หลายๆคนถามว่าจะทำอย่างไรล่ะคะ ให้คนค้นหาสินค้าคุณเจอคำตอบก็คือมันง่ายมากโซเชียลมีเดียครับคุณนะทั้งโซเชียลมีเดียทั้ง B2B นะคะทุกคน ถ้าเกิดคุณเห็นนะคะคุณเห็นว่าสินค้าเซนนะไปโผล่เกือบทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียแล้วก็ B2B นะคะคุณ อันนี้เนี่ยเซนสอนมาในคลาสของเจ้าสัวส่งออกมือโปรนะคะ อยากรู้วิธีการนะคะ เจอกันในคลาสเจ้าสัวส่งออกมือโปร แล้วก็ที่สำคัญ ตอนนี้หมดยุคแล้วที่บอกว่าขายอะไรดีคำตอบแรกคือทำอย่างไรให้สินค้าคุณนะให้มันโดนสายตาจัดซื้อผู้ซื้อผู้นำเข้าต่างประเทศ คุณต้องเปลี่ยนคำถามอย่างนี้ วิธีการนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ส่งออกทุกคนนะต้องรีบผันตัวเองออกมาทำส่งออกออนไลน์แล้วค่ะทุกคนคะถามว่าบางคนยังออกบูธต่างประเทศอยู่ อันเนี้ยเซนก็ยังออกเหมือนกันนะคะ แต่ที่สำคัญคือออกบูธต่างประเทศปุ๊บเนี่ย คุณก็ยังจะต้องมีช่องทางโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือ B2B ให้ลูกค้าได้ติดตามหลังจากที่คุณได้ meeting แล้วก็เจอกันนั่นเองนะคะย้ำอีกครั้งนะ หมดยุคเลยนะ ที่คุณจะถามว่าส่งออกอะไรดี ฉะนั้นเปลี่ยนเป็นคำถามว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าเห็นสินค้าคุณ เป็นคนแรกในสายตาของลูกค้านะคะ เจอกันนะคะ เรียนส่งออกกับโค้ชเซนนะคะ สอนให้รู้ว่าส่งออกไม่ง่ายนะคะ ส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศนะคะ add มาที่ Line OA @ajintai มีแอดนำหน้านะ AJINTAI แล้วคุณจะรู้ว่าการเข้าถึงลูกค้าทั่วโลก ไม่ว่าสินค้าคุณจะเป็นอะไร มันทำง่ายนิดเดียวนะคะคุณ ใครมีคำถามเม้นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเซนจะตอบคำถามให้นะคะคุณนะคะ แล้วเจอกันเจ้า ส่งออกมันง่ายกับโค้ชเซน สวัสดีเจ้า